ฮิรางานะก็จะเป็นน้อง นี่ไง น้องอะจนถึงน้องอึ้นนะ น้องอะจนถึงน้องอึ้นนะทุกคน น้องอะจนถึงน้องอึ้นนะ เริ่มจากตัวแรกค่ะ ตัวแรกทุกคน ตัวแรกตัวแรกนะจ๊ะ น้องอะนะ น้องอะตัวนี้เนาะ เราอ่านเขาว่าอะนะคะ แต่เวลาเราเขียนเขา เราจะต้องเขียนแบบนี้นะ เราต้องเขียนแบบนี้นะ อี นี ซัง เหมือนอีนี่สั่งอะนะ อีนี่สั่ง เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ มวยไกลนะ อี นี่ สั่ง แบบนี้นะ จะมี3ขีดด้วยกัน อันนี้คือน้องอะนะ ออกเสียงว่าอะ เป็นตัว A ตัวนี้นะ ตัว A ตรงนี้จำไว้ด้วยเด้อ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เขาเรียกว่าโลมาจินะ เอาน้องอะไป เดี๋ยวเก็บภาพน้องอะนิดนึง พอน้องอะได้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะ ทุกคนรู้ไหม มันสามารถ